สำบายดีลูกหลานญาติมิตรพี่น้องสุขุสุคนค่ะพบพ้อกับตอนที่สองค่ะกับแม่ใหญ่สวยมาเว้าเรื่องตำนานแคนค่ะ หลังจากที่ ได้เสนาข้าอำมาตย์ออกตีฆ้องร้องป่าว เว้อไผใด เฮ็ด เสียงเลียนแบบเสียงนกกาละเวกได้พระราชาสิตบรางวัลให้อย่างงามทันแล้วปล่อยไปแล้วผู้ใดก็ไปแล้วผู้นั้นก็นำแล้วผู้นี้ก็นำผู้นั้นก็ไปโอ้อยากได้รางวัลเด้ไปเฮ็ดไปเฮ็ดไปร้อยคนพันคนไปบัดนี่ มีแม่หมายผู้หนึ่งได้แม่หมายผู้หนึ่งก็ได้ฟังโอ้ย กูก็ทุกข์ยากปากหมองแต่เนาะ คณะผู้ขายเฮ็ดได้นี่ก็สิบ่ดีอยู่บ่ก็ไปคือกันได้แม่หมายเพิ่นก็ลงเฮือนไปโอ้ยแม่หมายเนาะคนบ่ยอมรับเด้สมัยก่อนนี่แม่ฮ้างแม่หมายผัวตายหนีจากนี่ตายแต่ลูกน้อยๆพอได้เว้ากล่อมกันนี่โอ้ยเขาบ่ถือได้นี่ที่อันนี้มันจังไรผัวเฮ็ดผัวตายเขาว่าได้แล้วก็อยู่ผู้เดียวแล้วเนาะแล้วก็คิดอยากแล้วก็ไปแล้วบัดนี้แล้วก็ไปคือกันกับหมู่เขาแล้วไปแล้วก็ไปฟังเสียงนกกาละเวกแหละแจ้นแว่นแจ้นแว่นแจ้นแว่น เอ๊ะเสียงนกกาละเวกนี่มันคือเสียงปีอ้อปีอ้อยแท้เนาะเราก็คิดไปได้มันคือจังเป่าใบบอกใบไม้เอ๊ะแต่ว่าบ่แม่นมันต้อง มันต้องมีแนวนั่นเราก็คิดไปแล้วก็ไปตัดไม้ไผ่ตัวไม้ไผ่เหี้ยสมัยนั้นไม้ไผ่สร้างนะไม้สร้างบ้านเฮาหรือไม้เหี้ยนั่นล่ะก็ตัดมาแล้วก็มาเฮ็ดได้เฮ็ดแต่เก่าน่ะบ่ได้เป็นแพจังซี่ดอกเป็นบั้งเดียวเป็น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 บั้งสามบั้งแต่สามบั้งคู่กัน อ่าอันแรกสามบั้งคู่กันเราก็เฮ็ดกลมๆตอกป๊อกเป็นเอาหมากอันนั้นนะหมากน้ำเต้าหมากน้ำเต้าน้อยมาเฮ็ดออกป๊อกเนาะแล้วก็เอาแต่ใส่มันแล้วก็มาจ่อหูแล้วก็ลงไปเฮ็ดลิ้นเฮ็ดหยังใส่แล้วก็เป่ามันก็ดังแจ๊แก่นแล่นแก่นแล่นธรรมดาแต่ว่ามันก็ดังซ้ำนี่ได้มันก็สิดังปะนะ มันก็สิดังอยู่ประมาณนี้ล่ะเนาะเพิ่นก็ไปไปไอ้จำนี่ก็เอาไปเสี่ยงเบิ่งเข้าไปแล้ว ว้ายในเวียงในวังวันที่เขาเจ้า ต้อนรับคนมาเนาะหลายเด้อคนไปว่าสันผู้นั้นก็มาผู้นี้ก็มา อ้าวเบิกตัวผู้แรกเข้ามาเบิ่งดู มาเฮ็ดให้ข้าฟังพระราชาก็นั่งฟังผู้แรกก็ไปแล้วโดยข้าน้อยผู้ขามาแต่เมืองกะลิงกะลาดผู้ละผู้ขานำมาแล้วเนี่ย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 เสียงเนี่ย อ้าวเป่าให้ข้าฟังดูมันเป็นเครื่องดนตรีมันเสียงคือบอกพวกก็เป่าออกไปเสียงนั่นก็บอกคือแต่เสียงคือเป็นเสียงคุยโอ้ยไม่ใช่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 บ่แม่นละบ่แม่นแล้วของเจ้านี่บ่ได้บ่ถือใจข้าอ้าวเอาเงินให้เราสิบตำลึงไปพอผ่านบ่ได้ ผู้ที่สองเข้ามาแล้วผู้ที่สองก็เอาใบไม้มานี่นี่เสียงมันเป็นแบบนี้ผู้ขาเป็ดเป็ดโอ้ยอันนี้มันเสียงเป็ดเทพตัวนี้เสียงเป็ดแกบบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นนกกระเวกเบิ่เสียงนี่มันเสียงเป็ดแกบไปไปไปเอาให้สองตำลึงไป ผู้ที่สามเข้ามาตัวนี้ตัวนี้นี่นี่เพิ่นเอาบังเข่ามาเพิ่นก็มาเป่าเป็ดเป็ดเป็นโอ้ยอันนี้เสียงจิ้งหรีดอันนี้บ่แม่นพระราชาบ่ถึกบ่ได้บ่ถึกใจพระราชาไปไปไปให้สามตำลึงไปหลังจากนั้นโอ้ย อันเพิ่นก็แนมอยู่ได้อ่าแม่ใหม่แล้วก็แนมมึงอยู่โอ้ยเข้าไปบ่เนาะผู้ใดก็คือบ่ผ่านแท้เนาะของผู้ข้าสิคือบ่เนาะแล้วก็เข้าไปแล้ว ก็ตัดสินใจได้เลยครับเข้าไปก็เข้าไปมาแล้วก็โสได้โสเสียแล้วก็บ่ประหารชีวิตละมาก็เลยเข้าไปโดยข้าน้อยผู้ข้านี่เป็นแม่ไม้ผัวตายนี้จากโดยข้าน้อยเอ้ยตายแต่ลูกน้อยๆพอได้เว้าความกัน แล้วก็เลี้ยงลูกน้อยกำพร้าอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะท่านพระองค์เอ้ยเจ้านำอีสิ่งนั้นมาน่ะคือหยังข้าน้อยบ่ได้ตั้งชื่อผู้ข้าแล้วว่ะ เราบ่ได้ตั้งบ่มีชื่อผู้ข้าแต่ว่าผู้ข้าว่ามันเสียงเฮ็ดเสียงคืออ้าวเจ้าลองบรรเลงของเจ้าให้ข้าฟังดูพระราชาว่ะเราก็ยกใส่ปากเราก็เลยเราก็ใส่เลยแหละ โอ้ยพระราชาหลวงลุกขึ้นฟ้อนโอ้ยพระราชาพระราชินีฟ้อนใส่กันบ่มันโอ้ <coughs> กูละสิตายย้อน พระราชาลุกฟ้อน <laughs> ขอประทานอภัยไอแหดคอเป่าแค้นเป็นบาดเป็นช่วงทั้งเว้าทั้งเป่ามันแหดคอจริงๆล่ะอดเอา ง่ายๆพระราชาถือจะไหลโอ้ยเจ้าไปได้จังสี่บ่แต่ใส โอ้ยกะได้ว่าเสียงนกกาลาเวกว่ามันดังจันแหลนจันแน่นจันแบะจันแมนฉันก็เลยเฮ็ดจังสี่มา คันสั่น ข้าสิให้ซื้อดนตรีสิ้นนี้ว่า จันแลนโอ้แล้วพระราชาให้ซื้อเลยได้ว่าจันแลนเออการเลยเอิ้นจันแลนจันแลนจันแลนมาแต่แต่พุ่นได้บาทนี่ก็จันแลนจันแลนแล้วก็ให้ขนานนามว่าเลยว่าแค้นให้เอิ้นเป็นเต้าเพราะว่าหยังเพราะว่า แม่หมายเป็นคนเฮ็ดคนสร้างแล้วกับที่เขานางย่างหัวเมืองนี่อย่าไปเว้าใส่แม่หมายอย่าพากันแม่หมายเด็ดขาดเมืองเฮาโดยเมืองเฮาห้ามเว้าใส่แม่หมายเพราะแม่หมายเพิ่นก็เป็นบุคคลบุคคลหนึ่งเพิ่นก็เป็นคนที่ต้องอยู่ร่วมกับเฮาได้ฉะนั้นเพิ่นเป็นบุคคลมีฝีมืออย่าไปเบ้าใส่เพิ่นเออบาดนี่ก็โอ้ยมาแล้วเป็นจันแลนพอจันแลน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 มาถึงมาฮอดปัจจุบันนี้เอาไปเอามาก็เพี้ยนไปเพี้ยนมาจนกลายเป็นแคนสันตัว เออจันแลนมาจากแคนเสียงนกกาลาเวกอันนี้คือตำนานที่อ่าแม่ยายสวยได้เรียนมากับอาจารย์เด้ออาจารย์ผู้เพิ่นสอนแคนเดี๋ยวนี้ก็อายุเราก็เก้าสิบแล้วล่ะเก้าสิบกว่าๆแล้วล่ะเออเราเฒ่าแล้วเราเป่าบ่ได้แล้วเราเป็นคนสอนแม่ใหญ่มาแล้วเราก็เว้าให้แม่ใหญ่ฟังนิทานเป็นมาจังซี่ล่ะ เอาอย่าลืมลูกหลานคันมักก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์ให้แม่ใหญ่สวยนำในเด้อจ้า โอเคซิกะแลตแตดจ้าลูก